สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีวันพุธนะคะ เป็นอย่างไรบ้างการบ้านเมื่อวานนี้ ทำได้ไหมคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ บางคนส่งมาแล้วน่ารักมากเลย แล้วก็ทำได้ดีถูกต้องบางคนได้สิบคะแนนเต็มเลย นะคะ เมื่อวานนี้คุณครูก็อธิบายให้ฟังทีละข้อว่า ภายในหนึ่งข้อจะมี สองคำถาม นะคะ ต้อง ตอบให้ครบ ถ้าตอบมาแค่คำถามเดียว ก็ได้คะแนนเดียวนะคะ คุณครูไม่ได้ เอาคะแนนลงให้ดู เพราะว่าบางคนถูกหักบ้างอะไรบ้าง ไม่อย่างนั้นคุณครูต้องมานั่งอธิบายทีละคนนะคะ ก็จะให้คะแนน ถ้าตอบคำถามได้ตรงที่ถามก็เต็มสิบ ถ้าตอบไม่ตรงคำถาม ก็จะลดหลั่นลงไปนะคะ แล้วบางคนทำงานเรียบร้อย เขียนเรียบร้อยนะคะ ลอกโจทย์อะไรเรียบร้อยมากก็ได้สิบไปนะคะ ขอชมเชยนะคะ นักเรียนที่ทำงานส่งคุณครูด้วยความเรียบร้อย แล้วก็ สะอาดถูกต้องตามที่คุณครูบอกทุกอย่างเลย เขียนวันที่ เขียนครั้งที่ เขียนคำสั่ง วันนี้ คุณครูจะสอนเรื่องอะไรคะ ยังไม่บอก แต่เดี๋ยวจะให้นักเรียนดู วิดีโอเรื่องหนึ่งก่อน ดูเสร็จแล้ว มาลองบอกคุณครูซิว่าวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไร เกี่ยวกับวรรณคดีเรื่องสังทองค่ะ นะคะ เกี่ยวกับวรรณคดีเรื่องสังทองไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
คำพ้อง คำว่าพ้องตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หมายถึง เหมือนกัน คำพ้องในภาษาไทยแบ่งออกเป็นสามชนิด คือคำพ้องเสียง คำพ้องรูป คำพ้องความ คำพ้องเสียง ซ่อม ซ่อม ขัน ขัน นักเรียนจะสังเกตได้ว่า ซ่อมและซ่อม ออกเสียงเหมือนกัน แต่มีความหมายที่แตกต่างกัน เช่นเดียวกับคำว่าขันและขัน ฉะนั้นคำพ้องเสียงจึงหมายถึงคำที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนแตกต่างกัน และมีความหมายแตกต่างกัน ตัวอย่าง สภากาชาดไทยเป็นองค์กรการกุศลระดับชาติเพื่อมนุษยธรรม ชาติคำแรกหมายถึงสีแดง ชาติคำที่สองหมายถึงประเทศ ทั้งสองคำออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายแตกต่างกัน ในการเขียนคำนักเรียนจึงต้องพิจารณาบริบทให้ดี เพื่อการเขียนที่ถูกต้อง ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องคำพ้องรูปกันค่ะ คำพ้องรูป ตากลม ตากลม น้องยืนตากลมที่ริมตลิ่ง ฉันชอบผู้หญิงสวยตากลม สังเกตได้ว่าคำที่เขียนด้วย ตอเต่า สระอา กอไก่ ลอลิง มอม้า สามารถอ่านออกเสียงได้ทั้งตากลม ตากลม นี่คือลักษณะของคำพ้องรูป คำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกัน แต่มีความหมายแตกต่างกัน เช่น ขัน หมายถึงภาชนะที่ใช้ตักน้ำ และขัน หมายถึงอาการร้องอย่างหนึ่งของไก่ วน อ่านว่าวน หมายถึงเวียนไปโดยรอบ เช่นน้ำวน อ่านว่าวนะ หมายถึงป่า ฉะนั้นในการออกเสียงคำ นักเรียนต้องพิจารณาบริบทด้วย เช่น พ่อไปซื้อเพลารถราคาแพงมาก ณ เพลานี้ข้าศึกได้ตั้งค่ายประชิดพระนคร คำที่เขียนด้วยสระเอ พอพาน ลอลิง สระอา สามารถอ่านออกเสียงได้ทั้ง เพลา หมายถึงเวลา และเพลา หมายถึงแกนสำหรับสอดในดุมรถ หลังจากได้เรียนรู้เรื่องคำพ้องเสียงและคำพ้องรูปไปแล้ว ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องคำพ้องความกันนะคะ นักเรียนลองสังเกตคำต่อไปนี้นะคะ บุปผา บุหงา บุษบา มาลี ผกา คำเหล่านี้ล้วนหมายถึงดอกไม้ แต่เขียนและออกเสียงแตกต่างกัน จัดเป็นคำพ้องความ คำพ้องความหมายถึงคำที่เขียนแตกต่างกัน แต่มีความหมายเหมือนกันมาก เรียกอีกชื่อว่าคำไวยพจน์ ตัวอย่าง ทะ ไท ราชา ภูวดล ล้วนหมายถึงพระเจ้าแผ่นดิน นภา เวหา อัมพร คัคนาง ล้วนหมายถึงท้องฟ้า คำพ้องความมีประโยชน์อย่างยิ่งในการแต่งคำประพันธ์ ทำให้สามารถใช้คำได้อย่างไพเราะและหลากหลาย อาทิ คำประพันธ์จากกาพย์เหเรือ พระนิพนธ์เจ้าฟ้าธรรมธิเบศร ซึ่งเป็นการพรรณนาเรือต่างๆในแม่น้ำ ในขบวนเรือพระราชพิธี ที่ว่า นาวาแน่นเป็นขนัด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่น ครั่นครื้นฟอง มีการใช้คำพ้องความที่หมายถึงแม่น้ำ คือคำว่านาวาและสาคร สรุปข้อสังเกตง่ายๆ เรื่องคำพ้องเสียง คือคำที่ออกเสียงเหมือนกัน คำพ้องรูป คือคำที่มีรูปเหมือนกัน นั่นคือเขียนเหมือนกัน แต่คำเหล่านี้จะมีความหมายที่แตกต่างกัน นักเรียนต้องพิจารณาบริบทให้ดี ในขณะที่คำพ้องความ คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน แต่อ่านและเขียนไม่เหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างคะ ดูวิดีโอของคุณครูแล้ว ทราบไหมคะว่าคุณครูจะสอนเรื่องอะไร ลองทายสิ จะให้คุณครูเดานักเรียนก็ต้องบอกว่าคุณครูจะต้องสอนเรื่องคำพ้องเสียง คำพ้องรูปและคำพ้องความ นะคะ ไม่ถูกลูก คุณครูจะสอนทีละเรื่อง วันนี้จะสอนเรื่องคำพ้องความ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วรรณคดีเรื่องสังทองที่เราอ่านกันนะคะ เกี่ยวยังไงล่ะคะ เพราะว่ามี คำที่ มีความหมายเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน นั่นก็คือ คำพ้องความ คำพ้องความหมายความว่าคำที่เขียนต่างกันแต่มีความหมายเหมือนกัน หรือใกล้เคียงกัน เช่น มนุษย์กับคน บ้านกับเรือน โคกับวัว ควายกับกระบือ เขาเรียกคำ คล้ายกันหรือเหมือนกันนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่า คำไวยพจน์ จากที่นักเรียนดูวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ตอนท้ายเลยตอนจบเลย มีอยู่ตอนหนึ่ง ที่เป็นกาบเฮเรือหรือ กาบยานีสิบเอ็ด เป็นคำประพันธ์ที่ขึ้นต้นว่า นาวาแน่นเป็นขนัด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้วทิวสลอน สาครลั่นครั่นคลื้นฟอง แล้วเขาก็อธิบายในวิดีโอเขาอธิบายว่ามีคำที่มีความหมายเหมือนกันอยู่สองคำคือคำว่า นาวากับ สาคร แต่ไม่ใช่ค่ะ คุณครูที่คุณครูเอาวิดีโออันนี้มาให้นักเรียนดู ต้องการให้นักเรียนฝึกการสังเกตแล้วก็ ให้รู้จักคำที่ถูกต้อง คำว่านาวากับ สาคร เป็นคำที่มีความหมายไม่เหมือนกันนาวาแปลว่าเรือ สาครแปลว่าแม่น้ำค่ะ คุณครูก็ไม่เข้าใจ คนที่ทำคลิปวิดีโอนี้เหมือนกันว่า แกจะตีความว่าอย่างไรแต่นาวาแปลว่าเรือ นาวานาวี เอี้ยมจุน นะคะคำพวกนี้แปลว่าเรือค่ะ ไม่ใช่แม่น้ำสาครแปลว่าแม่น้ำเพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละที่คุณครูอยากให้นักเรียนรู้เผื่อไปเจอที่ไหน แล้วก็เป็นคนช่างสังเกตนะคะ คำพ้องความ มีเยอะมากที่นักเรียนเรียนมาในหนังสือวรรณคดีเรื่องสังทองเนี่ย มีคำพ้องความตั้งหลายคำ คำที่แปลว่าพ่อ บิดรบิดาบิตุลงชนก นะคะ คำที่แปลว่าแม่ มารดอนมารดาชนนี แปลว่าแม่ คำที่แปลว่าแม่น้ำ นทีสาคร ชลทีนะคะพวกนี้ที่เจอใน บทที่เราอ่านนะคะคงคาที่แปลว่าแม่น้ำ แล้วก็ยังมีอีกหลายคำมากเลย โฉมยงโฉมสีโฉมฉิน ที่แปลว่าหญิงงามหญิงที่มีรูปร่างงามคำเหล่านี้เรียกว่าคำพ้องความหรือคำไวยพจน์ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูคำไวยพจน์ ชนิดต่างๆที่แปลว่า เทวดาแปลว่ายักษ์แปลว่าภูเขาต้นไม้แม่น้ำ แปลว่าทอง ก็มี นะคะแปลว่าดอกบัวแปลว่าพระราชาแปลว่าแผ่นดินนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาดู คำพ้องความ ภาพแรกเลยนะคะต้นไม้ มีคำว่าอะไรบ้างคะที่แปลว่าต้นไม้ นะคะที่หมายถึงต้นไม้ พฤกษ์เชอ ทุม พฤกษารุกขชาติ รุก คำเหล่านี้ หมายถึงต้นไม้ค่ะ นะคะ ต่อไปเทวดา เทวดาใน เรื่องวรรณคดีก็มีเทวดานะคะที่แปลง แปลงเป็นไก่ป่านะคะ เทวันอมร แมน ไตรทศ เทวาเทพไทย นะคะคำเหล่านี้หมายถึงเทวดา ต่อไปเมืองนะคะเมือง ธานิน นคร นคเรศ บุรี พารา ธานี นี่คือ คำพ้องความที่หมายถึง เมืองนะคะ ต่อไปใจค่ะหัวใจนะคะกมล มโน มนดวงแด ฤดีหฤทัย ต่อไปคำว่าแผ่นดิน พระสุธา ล่า ปัตตภีธรณี พิภพ ธาตรี อ่านว่าธาตรีนะคะ ไม่ใช่ทาสตรีหรือธาสตรีนะคะ อ่านว่าธาตรีค่ะ คำว่าภูเขา ภูเขา บรรพต สิงขร พนม คีรี สิคริน สไล ต่อไปดอกบัว อุบล บงกฎ ปทุม จงกล บุษกร ปัทมา ยักษ์ ต่อจากสังทองเนี่ยจะมีนะคะ เป็นตอนหนึ่งของเรื่องสังทองนะคะ มียักษ์นะคะ มาดูสิคะคำอะไรบ้างที่แปลว่ายักษ์ อสุรา รามสูร ราบ อสูร กุมพัน ยักษ์สี ยักษา พวกนี้แปลว่ายักษ์นะคะ ต่อไปแม่น้ำ แม่น้ำเนี่ยเยอะมากลูก คงคา สาคร สิน นาที สมุทร อุทก นะคะ ยังมีอีกหลายคำเลยที่แปลว่าแม่น้ำ นก ปักษา วิหก สกุณา ทวิต บุหลง สกุณี ป่า ป่าก็มีเยอะ ในเรื่องสังทองมีหลายคำเลยค่ะ ดง พนา ไพรวัน วนารี ไพศล หรือคำว่าไพรเฉยๆ พง ไพศิล ยังมีอีกนะคะ ที่แปลว่าว่าป่า คราวนี้ผู้หญิง ผู้หญิง กัลยา นารี นงราม บังออน นงคราน สตรีนะคะ คำเหล่านี้แปลว่าผู้หญิง นักเรียน จากที่คุณครูให้นักเรียนดูภาพต่างๆ แล้วก็คำต่างๆ เกี่ยวกับคำพ้องความนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมลูกนะคะ คำพ้องความคือคำที่เขียนต่างกันแต่มีความหมายเหมือนกัน หรือมีความหมายใกล้เคียงกันนะคะ ส่วนมากจะใช้ในคำประพันธ์ชนิดต่างๆนะคะ ที่เจอนะคะ แล้วก็ใช้กับคำทั่วไป ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดของเรากันนะคะ เกี่ยวกับคำพ้องความ ไม่ยากลูก แล้วก็นักเรียนก็จะได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนด้วยนะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูวันนี้นะ ไปดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดของคุณครูวันนี้ มีห้าข้อด้วยกันลูก ข้อละสี่คะแนนห้าข้อก็ยี่สิบคะแนน โดยนักเรียนจะต้องแสดงฝีมือความคิดสร้างสรรค์ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ สมมุติคุณครูมีรูป ดวงอาทิตย์ คำอะไรบ้าง ที่แปลว่าดวงอาทิตย์ ให้นักเรียนหามาห้าคำ นะคะ โดยให้นักเรียนวาดรูปดวงอาทิตย์นะคะดูตามแบบคุณครูเลยค่ะนะคะทำเหมือนกับแผนผังความคิดนะคะแล้วก็มี ลูกศรโยงนะคะมีคำอะไรบ้างคะดวงอาทิตย์ ไม่ต้องให้คุณครูบอกนะลูกนักเรียนไป เปิดหาในพจนานุกรมไป search หาใน Google search ไปเลยค่ะ คำพ้องความที่แปลว่าดวงอาทิตย์ นะคะ ต่อไป ข้อที่หนึ่งดวงอาทิตย์ข้อที่สองแม่น้ำ นะคะ คำใดบ้างที่แปลว่าแม่น้ำ นักเรียนก็วาดรูปแม่น้ำเลย ทำลูกศรชี้โยงไป ห้าคำ มีดวงอาทิตย์มีแม่น้ำต่อไปคำที่สามดวงจันทร์ นะคะ วาดดวงจันทร์ ดวงจันทร์ วาดเองเลยค่ะ วาดดวงจันทร์แล้วก็ทำลูกศรชี้เหมือนกับตัวอย่างที่คุณครู นะคะ มีอะไรบ้างคะดวงอาทิตย์แม่น้ำดวงจันทร์ เอาต้นไม้แล้วกันต้นไม้วาดง่ายหน่อย นะคะ คำพ้องความมีอะไรบ้างคะต้นไม้ มีมากมีมากกว่าสี่คำค่ะเยอะแยะเลยต้นไม้ นะคะ คำที่ห้า คำที่หมายถึง แผ่นดิน นักเรียนก็วาดรูปเลยเอาไม่เอาแผ่นดินดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะวาดแบบ เอาภูเขาดีกว่าภูเขา ถ้าแผ่นดิน เรียบราบไปภูเขา ภูเขาคำพ้องความมีอะไรบ้าง นักเรียนก็ นักเรียนจะไม่เอารูปแบบคุณครูก็ได้ สร้างสรรค์จินตนาการเอาแบบไหนก็ได้ที่ทำให้คุณครูเข้าใจ นะคะแล้วก็ตกแต่งตกแต่งชิ้นงาน ระบายสีให้สวยงาม มีคะแนนความสวยงามด้วยนะคะ คะแนนลายมือนะคะคะแนนการตั้งใจทำงานลูกบางคนครูปวดหัวมากเลยอ่านไม่ออก นะคะแล้วก็เวลาส่งงานให้ครูตรวจนะลูก อย่าอย่าส่งภาพ แนวนอนส่งภาพแนวตั้ง นะคะคุณครูก็หมุนตาม ภาพเธอก็หมุนหนีครูส่งแนวแนวตั้งนะคะ จะได้ตรวจ ตรวจงานเยอะแล้วคุณครูก็ ทำคลิปเยอะทำยากมากใช้เวลาหลายชั่วโมง ไม่ใช่ทำง่ายๆนะลูกคุณครูต้องหาเนื้อหาต้องเตรียมเนื้อหา นะ ทำเป็นขั้นตอนนะคะไม่ได้บอกว่า ไม่อยากทำอยากทำอยากทำให้นักเรียนนะคะ อยากเห็นนักเรียนตั้งใจเรียนสนใจทำงานของคุณครูทุกท่านเลย ที่คุณครูกว่าจะทำคลิปมาให้นักเรียนได้เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนทุกคนก็จะมีคุณครูก็จะมีกำลังใจ นะคะที่จะสอน อยากจะเห็นหน้าแทบ ใจจะขาดแล้วว่าลูกศิษย์คุณครูเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตั้งแต่เปิดเทอมมายังไม่เห็นหน้ากันเลยได้แต่ตรวจงาน นะคะแล้วก็ทำคลิปสอนนะคะตั้งใจนะลูกนะส่งคะแนนส่งส่งงานมาเพื่อเอาคะแนนของนักเรียนเป็นคะแนนเก็บ เราต้องมีคะแนนเก็บลูกแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีคะแนนสอบนะคะสำหรับภาษาไทยวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะลูกนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย